วลีที่ใช้กันบ่อยๆ ในภาษาแต้จิ๋ว อย่างเช่น ล้อจ้อนี่ ล้อจ้อนี่ ทำอะไรอยู่ ไอ้เคอตีกอ ไอ้เคอตีกอ ไปไหน เจียป้าบัว เจียป้าบัว กินข้าวแล้วหรือยัง บ่หมุงต้อย บ่หมุงต้อย ไม่มีปัญหา อูมี่ไก้ อูมี่ไก้ มีอะไร อูมี่เซอ อูมี่เซอ มีเรื่องอะไร บ่อยจ้อนี่ บ่อยจ้อนี่ ไม่เป็นไร ไม่แค่ขี ไม่แค่ขี ไม่ต้องเกรงใจ เจียวแซเอียว เจียวแซเอียว เป็นยังไง ไอ้จ้อนี่ ไอ้จ้อนี่ จะทำอะไร ไม่หมัวห่วง ไม่หมัวห่วง ไม่ต้องยุ่งยาก ขวาขวาไล่ ขวาขวาไล่ ค่อยเป็นค่อยไป หรือหมังหมังไล่ หมังหมังไล่ ค่อยๆ ทำไป สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทักอินบ็อกซ์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ